เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดพี่ทับทิม
ต่อสไตล์เดียวกับภาณุเลย
เฮ้ย
อันเนี้ยผมเดาคุณว่าใคร
ก็ตลอดไป
คุณคิดดีๆอาจจะแบบซื้อจากของที่ผมชอบวันคริสต์มาส ดูรายละเอียดตรงนั้นมา
และเจ้าของของชิ้นนี้ที่ซื้อให้พี่ทิมคือ ยกมือค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่
พี่กรเปลี่ยนไป
ใช่
เสียงก็เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนรายการไปแล้ว
ไม่ใช่เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดพี่ทับทิม พวกเราก็เลยจัดทำเขาเรียกว่ากล่องสุ่มของขวัญ แต่ไม่ใช่กล่องสุ่มธรรมดา
ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้ของที่ถืออยู่ไม่รู้ว่าชิ้นไหนเป็นของใครแล้วนะ
ใช่
แต่เนี้ยของผม โอ้ พอใช้เวลาประมาณ10 วิ
เชื่อ อันนี้
ไม่ต้องทายยังไงก็รู้แล้วว่าเป็นของผมแต่ว่าเดี๋ยวผมให้เป็นตอนท้ายคลิป
ผมว่าข้างในมูลค่าไม่ต่ำกว่า 50,000 อุ้ยเฮ้ย
รู้ได้
ไอ้ยิ้มอย่างนี้500ยิ้มอย่างนี้500ยิ้มอย่างนี้
พอดีเป๊ะ
หรือจะเป็นแหวนแต่งงาน
คุณจะคุกเข่าขอแต่งงานในวันนี้เหรอ
อันนั้นเป็นเรื่องเขาเขาต้องมาคุกเข่า เรื่องของผม
อะไรวะจากหัวใจดวงที่ปีเท่าไหร่นะ
58เอาจริงๆนะ
ปีนี้ดวงที่เท่าไหร่
ลืมไปแล้ว
12
มั้ง
เฉลี่ย
ใช่
แล้วเธออะ
ของผมไอ้
แอมดูไว้นะ
อ้าวสำหรับของขวัญ
เอาผมกล้าประกาศเลยว่าตาลกับแพมจะมีลูกก่อนผม เขาจะแต่งงานก่อนผมเผลอๆจะไปแต่งบ้านสวนแจ้ น่าจะปีหน้ารอดู
แล้วทำไมต้องไปแต่งบ้านสวนแจ้
รู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมหรือเขาแอบคุยกับแพมวะ
สรุปกี่ปี
เอาเดี๋ยวของขวัญ
พูดให้ความชื่นใจ
เอา11แล้ววะ
เฮ้ย
มั่ว มันต้องใช่แหละ11ก็11
เดี๋ยวมีคนนึงอันนี้โดนไอ้ไปไหน
เอา
กี่ปี
เอาจะแต่งบ้านเจ้ไหมไม่ใช่
หลายปีอยู่ครับ
มึงตอบได้ป่ะ
แต่ผมงงนะของขวัญปีนี้ทุกคนไซส์เท่ากันหมดเลยอะดูดิ
ใช่ไม่มี challenge
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ไม่มีใครเอาตู้ตาตัวใหญ่ไม่มีเลยเหรอ
โอ้ยพี่เคยซื้อให้พี่ทิมไหม
ไม่เลย
พี่ทิมไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่บอก
เราคิดว่าอันไหนที่มันควรเหมาะอะไรกับพี่
แล้ววันเกิดพี่ล่ะ
คือวันเกิดพี่เอกให้ทีไรนะของขวัญจะอยู่ในห้องของ
มันเป็นคุณค่าจิตใจ
โอ้
พี่ไม่กล้าใช้เพราะหนึ่งกูมันพัง
แต่พี่เอกยังดีนะให้ไปแล้วอยู่ห้องพ็อปผมเคยให้ของพี่ทิมไป
อะไร
ไหนไปหาในห้องพ็อปยังไม่เจอเลย ไม่รู้อยู่ไหน
แม่เก็บทิ้ง
โอเคกติกาก็คือ อันนี้วันนี้เรามีกติกาจะให้ธรรมดาเดี๋ยวมัน basic เกินกติกาก็คือ เดี๋ยวเรานะคะจะวางกล่องสุ่มพวกนี้วางไว้ และให้พี่ทีมเป็นคนสุ่มออกมา และถ้าเขาสุ่มออกมาปั๊บแล้วเขาทายถูกว่าของที่อยู่ในเนี้ยเป็นของใคร
แกะดูเลย
แกะดูเลยสมมติว่าของชิ้นนี้พี่ถืออยู่เป็นของก๊อฟแล้วพี่เปิดออกมา
ว่าก๊อฟ
กลายว่าก๊อฟก๊อฟต้องกินน้ำยี่หร่าค่ะ
ไม่ประเด็นคือเขาทายผิดไงก็เลยไม่ต้อง
ไม่ทายยังไม่ทาย
และคนที่จะชงน้ำยี่หร่าให้เราในวันนี้
กูไม่ต้องบอกหรอกรู้อยู่แล้วนี่เราซื้อของขวัญมาให้เขาเราเห็นว่ากินน้ำยี่หร่า
เออ
ก็ใจอะดูเอาไว้นะคะ
ความสุข
ความสุขความสุข
เอาไว้พอพี่ทีมดีกว่าแบบรวม
ทีละคน
ให้พี่เอกก่อนพี่เอกก่อน
แฟนไปแฟน
ก็ขอให้เป็นแฟนกันอย่างนี้ไปตลอดทั้งปี รักกันนานๆให้ตังค์ใช้เยอะๆนี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวคนดูคิดว่าพูดเล่นอีก พูดคนรู้พี่ทิมไม่รู้คนเดียวทุกคนใช่อ้าว
น้องไอ
โอเคออกไปนะ
Happy birthday นะครับพี่ทีม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนนานๆ ขอให้อยู่กับพวกผมไปตลอด อยู่ถ่ายคลิปจนถึงวัน
ไป
ก็ขอให้พี่ทีมสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุเยอะแล้วก็ไม่ใช่หมายถึงเริ่มมีอายุแล้วก็ สุขภาพกำลังกายแล้วก็ขอให้ช่องล้านล้าน sub 10 ล้าน sub ไปไว
ๆพี่ตอง
ก็ขอให้พี่ทีม happy happy กับชีวิตนะครับ
โอเคไป
ขอให้พี่ทีมมีแต่เรื่องมีความสุข
รวยสวยๆปังๆค่ะ
ขอให้มีงานน้อยๆแต่มีเงินเยอะๆ งานน้อยแต่เงินเยอะ
ขอให้งาน
โอเคต่อไป
ขอให้พี่ทีมสดใส
โอเค เดี๋ยวไปอวยพรแยกหน่อย
ขอให้ยิ้มมีความสุขในทุกวันค่ะยิ้มแบบจริงใจแล้วก็รวย
ขอให้มีธุรกิจพันล้านร้อยล้านหมื่นล้าน
วัยรุ่นพันล้านมาวัยรุ่นพันล้าน
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเชิญพี่พิมมาเลยดีกว่า
โอเค
Let's go.
เฮ้ยเพิ่งมา
เอ้าเพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมาไม่ได้ใหม่
เหนื่อย
โอเคก่อนทุกคนจะสุ่มของขวัญวันเกิดทับทิมผมมีอะไรจะให้คุณทับทิมถ่าย TikTok ให้หน่อย
ไหนบอกคนสุดท้ายวะโอเค
ต่อเองกับมือ
เชื่อไหมเชื่อไหม
แกะเลยเหรอ
แกะเลย
ไอ้นี่เปิดมาเจอใบตอง
เขาอยากให้เขาอยากให้ อะไรอะไร
แว่นโคมฮา
ใส่เลยใส่เลย
อันนี้ซื้อให้เขาหรือว่าซื้อให้เขาแล้วเดี๋ยวเอาคืน
ซื้อแล้วเอาคืน
ไม่ซื้อให้ก่อนแล้วแบบซื้อสไตล์ที่ไม่ชอบ
ถ่ายหน้าหน่อยพูดความจริงพูดว่าอะไรนะ
คือเขาจะซื้อสไตล์ที่พี่ทิมไม่ชอบ แล้วพี่ทิมก็จะวางไว้ไม่ใช้แล้วทำไมต่อแล้วก็เอกก็จะใส่
ใส่
ผมเลือกเองกับมือ
เชื่ออยู่
ไม่คือหน้าเขาเป็นคนกลม ผมเลยไปถามร้านแว่นมาว่าถ้าผู้หญิงหน้ากลมไม่ควรใส่แว่นกลมมันจะกลมเข้าไปใหญ่ ต้องใส่แว่นเหลี่ยมเพื่อให้ดูน่ารักดูโมเอะโมเอะคิคุจิอาโนเนะ
ใช่
แล้วทุกคนว่าเข้าไหม
เข้าแล้วพี่ว่าน่ารักไหม
สุดๆ นี่เข้ากับหน้าเขา
เฮ้ยคุณก็จูบขอบคุณนะ จูบอีกแล้วจูบเลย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 
นี่ใส่แว่นเลยในการสุ่มของน้องๆ
วันนี้อะไร
เดี๋ยวอันนี้คือของขวัญที่ผมซื้อมาแต่จะเป็นให้คุณสุ่มสมมติว่าคุณหยิบซองนี้มาปึ้งคุณแกะแล้วเปิดออกมาว่าชิ้นเนี้ยใครซื้อให้ แล้วถ้าคุณทายถูกว่าชิ้นนี้เป็นใครซื้อให้คนนั้นต้องกินน้ำยี่หร่า
เฮ้ย
แต่ถามก่อนพี่อยากให้เกิดขึ้นไหมยันยี่หล่ะไม่อยากให้
โอเคไหมเข้าใจกติกาเปล่า
โอเคเข้าใจ
เชิญค่ะ
เชิญ
กี่คนอ่ะกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9
เป็นคลิปที่ผมอยากดูปกติผมจะไม่ค่อยสนใจทิมมี่ไทม์นะ
เขาไม่อยากดูหรอกเขาอยากเห็นคนกิน
ไม่รู้ว่ามีผลต่อของขวัญปีหน้าที่จะให้น้องๆของคุณทับทิม
เอา
ซื้อใหม่ซื้อใหม่เลย ทำไมไม่เจนโน่หัวโคมฮะ ขายไปแล้ว ขายไปแล้ว
หมวกโคมฮาร์ ดูนั่นถือรอแล้วนะ
พอใหญ่สุดก่อน
เฮ้ยของใคร
อยากรู้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจอเลยอันนี้ของผมบังไว้เฉย
แก้วน้ำ
คุณเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ ผมก็ได้เอาเลย
ไม่มีของ
ผมรู้แล้วของใคร อ้าวผมเดานะ
ให้เบรกเดา
ผมว่าของเฟิร์น
อ้าวไม่หน้ามันเสียหน้ามันเสียหน้ามันเสียกัน
ขอก่อน
ก็คือเป็นคนที่รู้ว่าผมชอบของกุ๊กกิ๊กน่ารักและชอบสีม่วง ที่สำคัญรู้ว่าผมชอบเยลลี่
อ้าวกันนะ
มีคนที่แย่งกันประจำ
ทายว่า
เฟิร์น
โอเคค่ะอันนี้คือเรายังจะยังไม่เฉลยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ใช่เดี๋ยวรู้นะ เดาว่าของเฟิร์น
เฮ้ยปากมันสั่นหรือเปล่าไอ้เฟิร์น
มากล่องต่อไป
กล่องนี้
ใครพูดน้อยๆคนนั้นแหละพี่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ต่อสไตล์เดียวกับภาณุเลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้สีชมพูอันนี้ช้อนคนยองหรือเปล่า
ช้อนดอกทิวลิป
วิเคราะห์พี่วิเคราะห์อ่ะ
เดานะ เป็นคนแบบ minimal minimal หน่อยแบบว่าแบบไม่ค่อยเป็นคนเยอะๆอ่ะเพราะว่าแบบมาแบบชิ้นเดียวอันนี้น่าจะอารมณ์ผู้ชาย
เฮ้ย ใจเบาพี่
ขอทายว่า
ว่า
ใครวะ
ลุ้น
ยืนหน้าโง่ให้ยืนหน้าโง่อย่าไปอย่ามีพิรุธ
ไอ้คนนี้ช่วยกันเกาช่วยกันเกา
เอาไงให้ผมช่วยไหมอันนี้ผมมีสิทธิ์ช่วยแฟนเดานะ ว่าคนโรแมนติกอย่างนี้ผมว่าไกล
ไกลเลยนะ
ไกลเหรอ
ปอมไปเอานะอะไรอ่ะ
ทายว่าของน้องแล้วกัน
ไม่น่าเกลียดเลย
คุณคิดดี
พี่แต่อาจจะเป็นของก๊อฟอย่างนี้ก็ได้
เห็นไหมล่ะ
พี่ลองคิดอีกที
พี่เลือก
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ
พี่เลือก
ของไกด์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา final เลย
เอาไปได้แล้ว
โอเคงั้นเชื่อภาณุของไกด์ อันนี้
อะไรอ่ะ
ขนมเหมือนเดิม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ซื้อเลโก้ อันเนี้ยผมเดาคุณว่าใคร
ผมว่า
ก๊อฟ เออเนาะ
ก๊อฟตลอดไป
คนที่จะซื้อของแบบนี้พี่ว่าใครไม่ให้คุณวิเคราะห์ก่อน
เป็นตัวต่อใช่ไหม
ทำไมถึงเป็นตัวต่อล่ะเกี่ยวอะไรกับคุณ
เพราะว่ามันเป็นรูปไงรูปหมากับรูปวันเกิด คนที่แบบว่าอาจจะคิดถึงหมามากที่สุด ก็คือคนที่มีหมา เราว่าของก๊อฟคิดว่าใช่ confirm เพราะว่าทุกคนก็คงนึกไม่ออกว่าแบบไม่เป็นมู่หลานโดยเฉพาะเจาะจงแต่ก็มันมีน้องมู่หลาน
ไม่
ตั้งแล้วด้วยไปเอาแล้ว
ไม่ขม
ไม่ขมไม่ขมไม่เป็นไร
สนุกว่ะ
อ่ะต่อไปอันนี้มา
รอดแล้วปั่นใหญ่เลยนะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
กระเป๋า
ใครเดียวเลย
เฮ้ยเป็นกระเป๋าเหรอ
เอาแกะเลยแกะเลย
ทำไมรู้
คุณไม่เป็นไร
โอเค
ไฟ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ยเล็กแล้วเล็กอีกถุงเยอะเปลือง
อยากรู้แล้วของ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แกดู
เฮ้ยทำไมมันเหมือนรู้เลยเฮ้ยไม่มันเหมือนของชำร่วยงาน
เฮ้ยพี่ตาล
เฮ้ยพูดอย่างนั้นพี่ตาล
อ้าวเขา
เอ้า
อะไรอ่ะอุ้ย
เป็นสร้อยคอรูปดอกไม้
ไอ้เบสอันนี้เอาไปคอดอกไม้
ทำไมอ่ะใช่เพราะว่าเบสอ่ะ love ดอกไม้มาก
ถึงดอกไม้เราจะนึกถึงเบสเสมออันเนี้ย
ไม่ผมไม่ผม
ไม่ผมไม่ผม
มันยังมีอีกเยอะแค่นี้แหละ
พี่ confirm นะใช่ไหม confirm นะ
ก็คนแรก
ปีหน้าตาปีนี้ตาได้คุมหาใช่ไหมปีหน้าอาจจะได้เลยคุมลอย
เดี๋ยวผมรอไปกับโคมเลย
โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้นะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ดีของดี
ของไอ้
มันซื้อแก้ววะอันนี้มีสิทธิ์จะอยู่ในห้องครัว
อันนี้ชอบ
เฮ้ยนะคุณวิ
คุณคิดว่ายังไงสีชมพูมีกระต่าย
น่าจะผู้ชาย
อ้าวเฮ้ยทำไม
ถ้าผู้หญิงอาจจะซื้ออะไรที่มันเยอะกว่านี้ อันนี้มันดูเรียบอยู่สไตล์แก้ว ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นตุ๊กตาหัวเท่านี้
อันนี้เหรอ อันนี้ดูไม่ออกว่ะ
เฮ้ยเอาแล้ว
แต่คิดว่าผู้ชายแต่กำลังดู character ใคร
แก้วน้ำ
มันยากสิ
เจ็บคอแล้วเนี่ย
เราว่าของไอแล้วกัน เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ๆก็คอไปเลยออกอาการเลยเอาพูดตรงๆอันนี้ของพี่หรือเปล่า
พูดตรงๆโกหกกัน
ไม่หรอกมั้ง
ให้โอกาสรอบเลยนะ
ดูดีๆดูดีอารมณ์เยอะดูดี
ตายเหรอ
ๆใช่หรือเปล่าคุณคิดว่าไง
หรือว่าตอง
มีการหลอกล่อ
อันนี้ยากมากอ่ะ
แล้วต้องเชื่อในคำตอบแรก
แต่คำตอบแรกน่าสนใจนะ
ทายว่าไอเลยเพราะ
เฮ้ย
ไม่ของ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 น้องอายมาแล้ว
แสดงว่าของตัดต่อจะเป็นของจาก KKV
ไม่ทุกคนไม่ทุกคน
คุณอย่าพูด
โอเคอันนี้
อะไรอ่ะ
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแมงกะพรุนเหรอ
ไม่ประโยชน์มันคือ
ไม่เขาให้ซันต้ามาสอดหย่อนขวัญไง
เฮ้ย
มีแก้วแหวนเงินทองด้านใน
แสดงว่า
เฮ้ยมันเป็นมงคลนะเนี่ย
คนพี่
อันนี้ดูเยอะนะคุณคิดว่าไง
เอาจริงๆนะ อันเนี้ยตั้งแต่แกะเว็บแรกอะผมนึกถึงทราย
เอ้าเฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเขามีความกระจุกกระจิกน่ารักมากกว่าของจากพวกคุณนิดนึง
ได้แท้นิดนึงไม่คิดเยอะไอ้ไส้หันมาบอกต้องแกะก่อนต้องแกะ
แต่ตั้งแต่แกะออกมาก็คือเดาว่าเป็นทรายเลยเพราะว่าแบบมันดูมีความเป็นแบบว่าอาจจะแบบซื้อจากของที่ผมชอบวันคริสต์มาสอะไรอย่างนี้อาจจะแบบดูรายละเอียดตรงนั้นมา
มีความสับสน
ใช่
ทายว่า
ทายว่าทรายค่ะ
โอเค
โอเคพี่แกะก่อนพี่แกะก่อน แหมมอบไปแล้วมึง
ว่าใจเยอะ
เอาแล้ว
รู้รายละเอียด
อาการมันออก
มาแล้วเหลือ3 อัน
โอเคอันนี้อุ้ยนุ่มๆ
อุ้ยมันโดน
รออะไรอ่ะอาจจะโดนไปเมื่อกี้
อุ้ย
เอาเจ้าพี่ปั้นเหมือนกันเอาแล้ว
วีวิทเหลือใครบ้างได้เหลือใครบ้างนี่มายืนเรียงนี่
สามคนนี้เหรอ
สามคนเหรอใช่ครับ
ใช่เหลือ3คน
เอาละ
ไม่นี่เรียงตามความแก่แก่สุด
แก่พอยังแต่เขาหน้า
หรือผมแก่หมดเลยแล้วทายทีเดียวได้ไหมสามอันนี้
ได้เลยพี่
ไม่เอา ไม่ทำ
วัดใจไปเลย
มันเป็นถุงเท้ามันเป็นสไตล์ตาลแพมอ่ะ
เฮ้ย
ความรู้สึกผมอ่ะพอเห็นถุงเท้าผมนึกถึงแพมนึกถึงตาล
ไม่แต่แพมไม่ได้มีส่วนร่วมนะ
เฮ้ยสะดุด
อาจจะอยู่กับแพมเยอะหรือเปล่า
ไม่ถ้าผมซื้อของ น่ารักไป
ตาล
ไม่อะไรไม่อะไรไม่ขมไม่ขม
โดนหมดอ่ะ
ไม่ขมไม่ขม
อะไรตัดต่อเราทุกคน
เดี๋ยวแก่มากก็แก่น้อย
จริงไหมเนี่ยอุ้ย
เหลือแค่อะไรอะไรผู้ชายซื้อก็เงินนั้นแหละ
พี่ว่าโอ้
อะไรวะเนี่ย
เอา
ไปแล้ว
เหลือสองคนเหลือสองคน
เควี
ใครนะเปลี่ยนได้พี่เปลี่ยนได้
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ย
ไข่นะ
ต้องตองแล้วแหละเนี้ย
แป้งอาจจะสลับแบบนี้อะไรพี่แบบเพราะว่าแป้งเป็นคนรู้กว่าคนเดียวตอนแรก
สับขาหลอกแต่เขาหลอกแป้งอะแป้งผมอาจจะโดนหลอกไปแล้วในนี้
อะไรทำให้คนซื้อคิดว่าต้องซื้อชิ้นนี้หนึ่งไม่อยากโดนคิดสองไม่คิดไม่อยากโดนไงผมคิดว่าฉันไม่อยากโดนฉันซื้อสวยเลย
เอาของดีนะ
เอารู้
ของดีของแพงนะเนี่ย
คิดว่ายังไงทำไมเขาถึงซื้อชิ้นนี้
แต่คุณคิดว่าผมจะซื้อสิ่งนี้ให้คุณจริงๆเหรอ
พี่ผมจะซื้อสิ่งนี้พี่จริงๆเหรออ่ะงั้นแกะอีกชิ้นแล้วก็ไม่มีคนโดนแล้วแหละ
มีคนโดนแล้ว
คนโดนแล้ว
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไร
อันนี้ไอปะ
อ่ะ
เลือกอะไรของหนูอ่ะอย่างนี้แล้วกัน
นี่ของ
แม่
มีคนโดนอีกแก
สนุกไหมพี่สนุกไหม
สนุกสนุกทายถูกบ้างไหมไม่รู้
เดี๋ยวสนุกกว่านี้อีกไม่สนุกกว่านี้อีกพี่
อ่ะใบนี้ใบนี้
คุณทายว่า
ผมทายว่าเฟิร์นนะ
และ
ใคร
ของชิ้นนี้เป็นของ
ไม่ตอนแรกก็ซื้ออย่างอื่นแต่เห็นอันนี้มันน่ารักกว่าก็เลยกลับมาอีกร้านนึงร้านนี้ใช่
ซื้อสิ่งหมดแล้วก็มีเยลลี่บอกตัวตนว่าฉันเองนะเป็นคนให้ อันนี้คือของวัดตัวใช่ อันนี้
คุณมีความสุขไหมที่ของขวัญ
มีความสุข
แต่มีคนที่มีความสุขกว่า ฝ่ายบริการเขาลินแบบ
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวรอทีเดียวได้
ชิ้นต่อไป
นี่ผมเดาว่าเป็นของไกด์นะคะช้อนทิวลิปอันนี้ ไม่รู้ว่าทายถูกหรือเปล่านะเรามาฟังเฉลยกัน
พี่ว่าไงอ่ะ
และเจ้าของของชิ้นนี้ที่ซื้อให้พี่ทิมคือยกมือค่ะ
ของผมของผม แมจิกคุณอันนี้มันของตกแต่งบ้านชั้นดีเลย มันเป็นงานเซรามิกมันน่ารัก มันใช้ประโยชน์ได้นอกจากใช้งานผมมองถึงเรื่องตกแต่งประดับจุกจิกในบ้าน
น่ารักขอบคุณค่ะ รอดตัวไปนะจ๊ะ
ไม่อยู่ฝั่งนู้น
อันต่อมา
ก๊อฟมาแล้วทายว่าเป็นของ
น้องก๊อฟค่ะ
โอเค
เอาละ
และเจ้าของที่ซื้อสิ่งนี้คือ ยกมือค่ะ
ผมเองครับผมเองครับผมเองครับ
อธิบาย
ตอนแรกจะรอดแล้ว ทำไมมันเป็นผมวะ
ไม่ใช่อธิบาย
ผมเห็นพี่ทิมเลี้ยงคอกี้ เป๊ะเลยคอกี้มาอันนึง อันนึงน่าจะน้อยไป
ก็เลยแถมมาอีก
แถมเค้กเพราะว่ามัน แต่ว่าอันนี้น่าจะของผู้หญิง ที่เราของผู้ชายซื้อ
ต่อไป มาเบสมานี่แล้ว
ว้าวแล้ว
ของเบสค่ะ
และเจ้าของที่ซื้อสิ่งนี้คือ
ไป
ไม่มันเป็นสร้อยที่เป็นเสริมอันนี้จริงๆเป็นสร้อยที่เป็นดอกไม้ที่เขาเอาดอกไม้ไปใส่จริงๆใช่เขาแบบว่าทำเส้นหนึ่งต่อ1 เดือนเลยอะไรแบบนี้ แล้วเขาเป็นประมาณว่าเป็นแบบว่าเสริมแบบว่ามงคลเสริมเสน่ห์เสริมแบบ
ซื้อมาใส่คู่กับพี่ติม
ไม่ใส่คู่
ไม่แต่ว่ามันเป็นดอกไม้
รอกินน้ำครับ
ต่อไป
ต่อไป
แก้วอันนี้
เอาละ
คุณทายว่า
ของไอค่ะ
และชิ้นนี้เป็นของน้องไอหรือใครคนนั้น ยกมือค่ะ
ผมเองครับพี่
ใช่
ที่ผมซื้อให้เพราะว่าผมอยากให้พี่ทิมดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าแบบเห็นพี่รักสุขภาพ
โอเค
แล้วมันน่ารักด้วย
ถูกแล้วรู้ไหมที่ชอบมากอะไรที่เป็นแก้วทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยชอบมากขอบคุณมากมาก
มึงเห็นแก้วบ้านพี่ทิมยัง
ใช้สลับหมดเลยที่บ้าน
ยกไม่เป็นนี่แหละ
ใช่ใช่
ของ
ทรายอันนี้ไม่อยู่แล้ว
เอา
ให้โอกาสทายใหม่
แป้ง
ก็เหลือถุงแป้งแล้ว
อ้าวงั้นแสดงว่าของชิ้นนี้เป็นของ
ตอนเสื้อผมแบบสวยแล้วพี่รู้เลย พอเปิดมาไม่ตาย
ไม่คุณต้องขอบคุณเขานะ ยังไง
อันนี้ใช่ตั้งใจเลือกมาเพราะว่ามันเป็นงาน handmade อันนี้ เป็นงาน handmade แล้วนี่เป็นคริสต์มาสแล้วก็มีเพชรเยอะขนาดนี้ทายว่าเธอ ใช่ ข้อมือค่ะใส่ได้ไหม ขอบคุณค่ะ
ตายใหม่
คนยังไม่เฉลย
เหลือ
ไอ ไกไอ
ไก
มาสามคน
จะบอกว่า3ชิ้นเนี้ยพี่ทีมทายผิดหมดเลย
ให้ทายใหม่แต่ไม่กินนะ
ให้ทายใหม่แต่ไม่
กินนะไม่กิน
ก็คืออันไหนเป็นของพี่ตองอันไหนของไออันไหนของไกด์3ชิ้น
ไอ้น่าจะเป็นกิฟต์เหรอไกด์ถุงเท้าเหรอวะ
ผมว่าอันนี้ของไกด์ คิดว่า
เอาจริง character ชัดอยู่นะตรงเนี้ย
อันนี้ไอ ไกด์อ่ะอันนี้ตองอันนี้ไออ่ะ
อันนี้ใครนะ
เรียงทีละอันเลย
ไกด์ไอตอง
เดี๋ยวพี่ก่อนและเจ้าของถุงเท้านี่คือ
ผมเอง
กิน
คือผมอยู่กับพี่ดิมกับพี่เอกมาเนี่ยแล้วจะจำพี่ทิมได้คือมันจะเป็นวันเกิดพี่ทิมพร้อมงานปีใหม่คริสต์มาส ทั้งเลย
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าอยากซื้อถุงเท้าให้เพราะว่ามันน่ารักดีแล้วก็
มากด้วย
เอาละเอาละ อันนี้
เอางี้ให้สองคนนี้หยิบชิ้นของตัวเอง พร้อมกัน
เอานะพร้อมนะ
เจ้าของ ของสองชิ้นนี้ หยิบของตัวเองครับ
คืออันเนี้ยบอกก่อนเพราะว่าเวลาเห็นพี่ทิมมาเราเจอพี่ทิมเนาะเขาจะมีโทรศัพท์หรืออะไรสักอย่าง มันจะน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเห็นซูโทเปียแล้วข้างล่าง เฮ้ยไม่ไหวเว้ย ไอตัวข้างบนก็เลยแบบ
โอเคเดี๋ยวไม่เห็นภาพ
เห็นอะไรแล้วซูโทเปียแล้วแต่เนี่ยมันยิ้มอยู่ข้างบน เราก็เลยแบบว่าอันนี้ดีกว่า เพราะว่าซูโทเปียไม่ได้เอาสู้ๆไปก่อน
และตัวนี้เป็นตัวละครดังนะ ตัวอะไร
สู้
มาแล้วมาแล้วกูอยากรู้ความหมายชิ้นนี้
ประเด็นน่ะนึกไม่ออกหน้าไอเลยคือตอนแรกอาจจะคิดว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นของไอแล้วไกด์อาจจะเข้าใจว่าไกด์ผมยาวอาจจะ ก็เลยลองวางสลับทำไมถึงเป็น
เพราะอะไรอยากรู้จริงๆเลย
ไม่มีอะไรมากนะครับ
ครับ
อยากให้ผมพี่ทีมสวยอะ แบบเวลาไปออกกองอะไรก็เอาผมไปหนีบอะไรเงี้ย เก็บผมให้มันดูดีนะถ่ายคลิปจะออกมาจะได้แบบ
แสดงว่าถ้าไม่เก็บผมไม่ดีเหรอ
มันก็ดีหมดแล้วแหละ
แล้วทำไมต้องเป็นสีนี้
ก็มันดูแปลกประหลาดดี
สรุปยังไงนะอยู่บนหัวพี่ทีมจะสวยไหม
สวย
ชอบอันเนี้ยแต่ว่าแค่คิดไม่ถึงว่ามาจากไอเฉย
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลา
ส่งบทพิธีกรให้คุณเอกภาณุครับ
ๆอุ้ยเฟิร์นมันเยอะขึ้นเฟิร์นเฟิร์นมันเยอะขึ้นเฟิร์น
ไม่แต่ต้องบอกก่อนนะว่า3คนเนี้ยคือพี่ทีมเขาทายถูกหมดเลยนะ
ใช่
เขารู้นะว่า
รู้ได้ไงอ่ะ
รางวัลของคนทายถูก
ไป
เป่งเป่ง
ดูทางหน่อย
ไม่
ทำได้ไงวะ
ชอบชอบ
เป็นเก่งว่ะไป
เร็วๆ1 2 3เป๊กเร็ว จางละ
อะไร
ไม่อันเนี้ยมันจะไปช่วยให้แผลเป็นหายไวขึ้น น้องเฟิร์น
ไปลูกรัก
ไอ้เฟิร์นแทบไม่เคยได้กินอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่
ถ่ายตลอด
ใช่ใช่เลยไม่โดน
รู้ไหมว่ามันเหม็นนะรู้ไหม
รู้ไหมรู้จ้า
อึ๊บเดียวเลยแล้ว แบบนี้เลย
เฮ้ย
เอ้ยไปไหน ตามไปเลยตามพี่มึง ตามไปนะ
ลองดู
รับน้องรับน้องรับน้อง
พี่อะไร
ในเมื่อมีเด็กฝึกงาน3คนมา
หันไป
ชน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 ยอด เฮ้ยขึ้นมา ร่วมสาบาน เฮ้ย อะไรเฮ้ยกินได้กินได้ กินได้
ขอบคุณทุกคนมากนะคะชอบมาก
เดี๋ยวได้
โอเค
มีอะไรจะอวยพรตัวเองไหมครับ
ก็ขอให้อย่างนี้ดีกว่าที่ทุกคนอวยพรมากับเข้าสู่ทุกคนด้วย ขอบคุณมากมากนะคะชอบมาก happy มาก
โอเค
ชอบมากโอเค
ก็ happy birthday พี่ทับทิมนะคะขอให้ทิมมี่ไทม์อยู่กับเราไปอีกนานๆขอให้10 ล้าน sub ไปเลย
ขอบคุณนะโอเค
Happy birthday to you โอเคหมดคอนเทนต์แล้วนะของผม
หายโย
ให้เฮ้ย
พี่ก้าสุดยอดว่ะ